สวัสดีครับ foc drive Special นะครับ วันนี้นะครับพามาเดินงาน Motor Expo อีกแล้วนะครับ และมาเยี่ยมชมบูธนะครับ OMODA and JAECOO ครับ วันนี้นะครับบอกเลยว่าจะเต็มรถที่นำมาโชว์นะครับ มีรถยนต์ต้นแบบ สอง คันด้วยกัน คันข้างหลังผมนี่เลยครับ กับตัวรุ่น X25 นะครับ เป็น One Box Off Road MPV ที่เรียกว่าเท่สุดๆนะครับ แล้วก็อีกคันที่เป็นรถต้นแบบนะฮะ นั่นก็คือนะครับ E ศูนย์ ห้า นะครับที่เป็นรถยนต์ Fastback Coupe แบบ High End นะฮะ ส่วนอีก สอง รุ่นนะครับ น่าตื่นตาตื่นใจมากครับ ตามมาดูนี้นิดนึง นี่นะครับก็คือ OMODA C ไนน์ PHEV นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว JAECOO 7 PHEV ที่ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ มีแผนที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยภายในปีหน้า เดี๋ยวเดิน walk around ให้ดูเลยครับว่าน่าสนใจขนาดไหนครับ เริ่มจากคันนี้เลยนะครับ โอ้โห เรียกว่าสวยเท่จริง ๆ ครับ กับเจ้า X25 นะครับ เรียกว่าเป็นรถยนต์ One Box Off-Road MPV นะฮะ เรียกว่ารวมร่างนะครับ ทั้งรถ SUV และรถ MPV เข้าไว้ด้วยกัน เท่จริง ๆ นะฮะ รูปทรงหล่อมาก ปรากฏตัวครั้งแรกครับที่งาน Beijing Auto Show สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ เท่สุด ๆ หวังว่าเขาจะมาผลิตจริงออกจำหน่ายเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นแฟนรถยนต์ดีไซน์แบบนี้และล้ำยุคจริง ๆ คุณสังเกตครับล้อแม็กครับขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วทำให้ground clearance นะครับสูงมาก ได้สไตล์แบบรถ SUV และนะครับได้พื้นที่ใช้สอยนะครับกว้างขวางตามสไตล์รถตู้แบบ MPV โคตรเจ๋งเลย ต่อด้วยคันนี้แหละครับ รถคอนเซปต์ที่เรียกว่าสวยจริง ๆ เลย นั่นก็คือ E ศูนย์ ห้า นะครับ ซึ่งเป็นรถ concept car ในรูปแบบ Fastback Coupe ระดับ High End เลยนะฮะ จัดแสดงครั้งแรกนะครับที่งานเฉิงตู Auto Show สองพันยี่สิบสี่ ครับ คอนเซปต์ดีไซน์ของ E ศูนย์ ห้า เนี่ยเป็นปรัชญาการออกแบบนะครับ คอนเซปต์ที่เรียกว่าเฝิงหยินนะฮะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกระแสลมพัดผ่านอย่างรวดเร็วและพลิ้วไหวสง่างามตามแบบฉบับของประเทศจีนนะฮะส่วนการตกแต่งภายในได้แรงบันดาลใจเลยครับแนวคิดวัฒนธรรมจีน ด้วยภาพวาดก้อนเมฆและภูเขา ความสง่างามแบบธรรมชาตินะครับที่สะท้อนความเรียกว่าศิลปะแบบชาวจีนอย่างแท้จริง นี่แหละครับคือโฉมหน้านะครับสองรุ่นนะครับที่จะมาทำตลาดในบ้านเราปีหน้านะครับ OMODA C ไนน์ PHEV รถ Plug-in Hybrid ที่ range นะครับวิ่งได้ไกลถึง พันหนึ่งร้อย กิโลเมตร โอ้โห เรามาดูกันเลยว่าน่าสนใจขนาดไหนนะฮะ เริ่มจากตัวรถนะครับเป็นรูปทรง SUV นะครับ Plug-in Hybrid ที่เรียกว่าใหญ่โตแล้วก็หรูหรา Positioning เนี่ยไปทางพวก D segment เอส ยู วี แน่นอนดูก็รู้แล้ว ไฟหน้าครับ เรียกว่ามี light bar ออกแบบได้สวยงามนะครับ ไฟหน้าก็ซ่อนพรางตัวไว้กับเนี่ยครับใต้ light bar ที่ดูแล้วนะครับกลืนกันเลย รวมไปถึงกันชนหน้าที่ออกแบบนะครับ Element Design เป็นทรงนะครับรูปทรงเลขาคณิตแบบข้าวหลามตัดสวยๆนะฮะรวมไปถึงนะครับเส้น ดี อาร์ แอล ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ครับซิกมานั่นเอง ไหลต่อมาเลยครับ มาดูต่อด้านข้าง โอ้โห ใหญ่โตอลังการไซส์นะครับ ผมว่า D segment แน่นอนใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับล้อแม็กครับ โอ้โห ขอบ ยี่สิบ นิ้วเลยฮะ เรียกว่า grand กันเลยทีเดียวลาย multi-spoke bi-color นะครับยางมิชลินเลยนะฮะ มาถึงนะครับตัวโครงสร้างนะครับ โอ้โห เรียกว่าดูบึกบึนแข็งแรงนะครับ แล้วก็ประตูนะครับด้านเปิดประตูก็จะเป็นแบบ seamless door นะครับ pop up ได้นะฮะ ไล่ต่อมาด้านหลังนะครับ ตรงนี้ทำให้เรานึกถึง ซี ไฟว์ เหมือนกันนะ เขาจะมี design language ของเขานะครับ ของ OMODA ส่วนด้านหลังนะครับ เรียกว่าสวยงามเลยนะครับบั้นท้ายใหญ่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มี light bar นะครับ ถ้าเรืองแสงขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าสวยๆเลยพร้อมมี dot ซ้ายขวาสวยงามมาก มาพร้อมกับปลายท่อไอเสียแบบสปอร์ตนะครับ ไม่ใช่รถไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วนะ นี่ปลายท่อไอเสียแบบคู่ซ้ายขวารมดำด้วย แง้มฝากระโปรงให้ดูกันเลยว่าขุมพลังอะไรนะครับ เจ้า plug-in hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะทำตลาด เครื่องยนต์นะครับเป็นแบบ สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร เอ็น เอ นะครับ ประสานเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวนะครับ สาม ตัวอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ล้อคู่หน้าซ้ายขวาครับ แล้วก็มอเตอร์ใหญ่อยู่ที่ล้อหลังนะครับทำให้กำลังรวมครับอยู่ที่ หกร้อยห้า แรงม้า แรงบิดรวมครับอยู่ที่ เก้าร้อยสิบห้า นิวตันเมตร แรงมากนะฮะศูนย์ หนึ่งร้อย นะครับ สี่จุดเก้า วินาที top speed ไม่ได้บอก แต่ฟังแค่นี้ก็เสียวาร์ปแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของเจ้าตัว OMODA C ไนน์ PHEV นั่นก็คือ range ครับ range รวมเนี่ยอยู่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร คุณนึกดูเจ๋งมาก ๆ เลยนะฮะ และถ้าวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับทำระยะได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มาดูภายในของเจ้า OMODA C ไนน์ PHEV โอ้โห สวยมากเลยนะครับ เรียกว่าโดดเด่นมากเลยครับ กับคอนโซลกลางที่ยกสูงมากๆนะฮะ แล้วคุณดูตรงสิ่งนี้ครับ โอ้โห นี่ สวยงามมากครับ เป็น knurling นะครับในการปรับแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์นะครับ ระบบต่างๆนะครับ อันนี้พวกควบคุมเกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนนะครับ ว่าจะเป็นระบบ HEV หรือ EV ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับแต่งเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมินะฮะ แล้วก็รวมไปถึงการปรับแต่งในเรื่องของลมให้ออกทางหน้าต่างด้านหน้าหรือด้านหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็หน้าจอครับ เรียกได้ว่าสวยงามตระการตามากเลยนะฮะ หน้าจอนี่เรียกว่าเป็น connecting กันนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ สอง ก้าน ดีไซน์สวยนะครับ เรียกว่าหลุดเลยนะครับ ซี ไนน์ นี่ดู positioning แล้วจะหรูกว่า ซี ไฟว์ เยอะเลยนะครับ แล้วก็แอร์นะครับเป็นชิ้นเดียวสวยงาม ลายไม้นะครับ ตกแต่งนะครับ เป็นลายไม้สังเคราะห์ที่ดูดีมากนะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้ครับมี wireless charger นะครับ นี่ มี partition กั้นนะครับ เป็นที่วางแก้วนะครับ อเนกประสงค์ไว้หมดเลยนะครับ ยู เอส บี connector เพียบพร้อม เบาะคู่หน้าครับ โอ้โห เรียกได้ว่าสวยงามมากนะครับ ด้วยเป็นการใช้สีนวลๆนะครับ เทานวลๆขาวๆ สวยงามมาก สังเกตนะครับ headrest ของคนขับครับ มีฝังลำโพงซ้ายขวาด้วย ขับกล่อมเต็มที่เบาะนี่แน่นอนครับ จับเต็มดูรูปร่างก็รู้แล้ว เบาะนวด เบาะเย็น เบาะอุ่นมาเต็ม ดูก็รู้เลยนะครับว่า wheelbase ยาวมากนะครับ ก้าวขึ้นมาแบบสบายๆเลยแทบนะครับพลิกคอนิดเดียวเข้ามาเลย โอ้โห โออาหรูหรามาก โอ้โห ผมบอกเลยว่าถ้าเอามาทำตลาดนี่น่าจะว้าวเลยนะครับสำหรับคนไทยนะฮะ liner ครับ โอ้โห เป็นหนัง Alcantara สีโทนสว่าง หลังคา panoramic roof ทั้งผืนนะครับ คอนโซลกลางในฝั่งหลังนะครับ เป็นแอร์นะครับ สามารถปรับได้ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ เบาะอุ่นนะครับ มีไว้ให้เรียบร้อยนะครับสองตำแหน่ง เบาะหลังนะครับ เป็นการพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ มีพนักพิงแขนที่ออกแบบได้ลงตัว มีที่วางแก้ว ปิดประตูมานะครับ เห็นเครื่องเสียงครับ Sony แม่แถม PlayStation ไฟว์ หรือเปล่า ต้อง PlayStation ไฟว์ Pro แล้วล่ะ เบาะนี่ครับทำไปเล่นนะครับ ปรับไฟฟ้านะคุณ โอ้โห นี่ทิวเอนได้ ตั้งได้ประมาณนี้นะครับ โอ้โห สุขสบายมากเลย เฮ้ย โอเคเลยหน่วยการดู legroom ดิ เหลือเยอะแยะเลย โอเค ไปดูด้านหลังดีกว่าว่าจุของขนาดไหนกัน ไปครับ มาดูด้านท้ายนะครับ Power Tailgate แน่นอนครับ ระดับนี้นะฮะ เปิดปุ๊บนะครับทำงาน smooth โอ้โห ดูพื้นที่สัมภาระท้ายซะก่อนครับ โอ้โห มีแน่ๆครับแบบนี้ สี่ร้อยกว่าลิตรแน่นอนดูก็รู้นะครับ มีถาดนะครับ กันของกันของนะครับ มีให้เรียบร้อยนะฮะ รวมไปถึงนะครับ เกะซ่อน มีนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้มีสายชาร์จฉุกเฉินไว้พร้อมสรรพครับ น่าสนใจมากถ้ามาทำตลาดบ้านเรา รอลุ้นราคากันครับ ต่อด้วยคันนี้เลยนะครับ JAECOO 7 PHEV ที่จะมาลุยตลาดบ้านเราภายในปีหน้านะฮะ ตัวรถนี่ก็บอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมาก มาในรูปทรง เอส ยู วี Premium ไซส์ใหญ่อีกแล้วนะครับ แต่ดีไซน์นะครับจะแตกต่างกับตัว C9 นะฮะ สังเกตนะครับว่าความเป็น JAECOO เนี่ยก็จะเน้นนะครับความบึกบึนในสไตล์รถสายลุยมากกว่านะฮะ สังเกตนะครับจากไฟหน้าครับ ดี อาร์ แอล ออกแบบได้ขี้เล่นมากนะฮะ เป็น checker flag นะฮะ เท่ๆ ไฟ main อยู่ด้านล่างแทนนะฮะ กระจังหน้าครับออกแบบได้แกร่งครับสไตล์จีนนะฮะ ดูแล้วเป็นกำแพงเมืองจีนดีนะฮะ ก็เป็นเส้นตรงแนวตั้งนะครับ บึกบึนนะครับ ด้านล่างนะครับแอบวาง fog light ไว้ด้วย ฝากระโปรงด้านบนครับดูมีความราบเรียบเกลี้ยงตาดีนะฮะสะอาดสะอ้านด้านข้างครับ side profile ดูแล้วเขาเรียกว่าเรียบหรูลงตัวครับไม่เยอะนะฮะล้อแม็กครับเป็นขอบ สิบเก้า นิ้ว Aero Disc ครับให้มาครับ ต่อมาครับก็จะเป็น roof rack ด้านบนนะครับ มีให้ Panoramic Glass Roof มานะครับพรางตัวเสา A B C ด้วยสีดำนะครับ ด้ามเปิดประตูนะครับเป็นแบบ Pop Up นะครับ ไล่มาด้านท้ายครับ สไตล์การออกแบบเนี่ยมีกลิ่นอายความเป็น Range Rover มาก ๆ เลยดูแล้วก็คล้าย ๆ กันนะฮะ light bar ด้านหลังครับรมดำนะฮะแล้วก็เป็นกราฟิกของเส้น light strip นะฮะสวยงาม แอบแฝงนะครับ แดงแดงแดงนี่ครับ สับไปสับมาเหมือน Checker Flag เจ เซเว่น PHEV ครับ มีป้ายบอก แล้วก็ Rear Diffuser ที่ดูบึกบึนครับ เปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับขุมพลัง PHEV เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งคู่นะครับ ทั้งตัว C ไนน์ และตัว เจ เซเว่น นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับนะครับขุมพลังนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร เอ็น เอ นะครับพ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมครับ สามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดครับ ห้าร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร อัตราเร่งครับ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย แปดจุดห้า วินาทีนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของคันนี้นะครับ นั่นก็คือ range นั่นเองครับ รวมพลังกันแล้วนะครับ Total Range นะครับ วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และที่สำคัญครับ อี วี Range นะครับ วิ่งได้ไกลใช้ได้เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร เข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับ แหม เรียกไว้ว่าสวยงามหรูหรานะครับ ขอปิดประตูนิดนึง ภายในนะครับนะครับ เน้นเป็นโทนสีดำ ความเท่มาก่อนนะฮะ แผงแดชบอร์ดหน้านะครับ เรียกว่าบึกบึนตามสไตล์เหมือนคล้ายๆนะครับ ตัว JAECOO หก เหมือนกันนะฮะ จอครับเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับของเขาเลยใหม่ล่าสุดนะฮะ เท่มากๆเลย touchscreen ไหลลื่นนะครับ นี่ Quick Control นะครับ มีเยอะแยะนะครับ เข้ามาปรับแต่งได้หมดนะครับ พวงมาลัยนะครับ รูปทรงนะครับ เป็นแบบ สาม ก้านนะครับ Multifunction นะครับ เอ ดี เอ เอส อยู่ด้านซ้ายมา Entertainment อยู่ด้านขวา แล้วก็มีจอคนขับนะครับ มี Head Up Display นะครับ คอนโซลการยกสูงเป็นสไตล์ของค่ายนี้เขาเลยนะครับ Wireless Charger ที่วางแก้วนะครับ แล้วก็สวิตช์เป็นแบบ Physical Button ทำให้เราได้เห็นนะครับ นี่เป็นการเลือก สอง โหมดนี้ต่างหากได้เราเห็นชัดๆจะขับแบบ อี วี เพียวๆไฟฟ้า หรือจะเป็นแบบลูกผสม เอช อี วี ก็ได้ นะฮะนี่นั่งสบายเลย เบาะนั่งครับ เป็นแบบปรับไฟฟ้าอยู่แล้ว จัดเต็มครับ ความเป็น เอส ยู วี หรูหราแบบนี้นะฮะพร้อมแน่นอนครับ มีเบาะอุ่นให้ มีเบาะนวดให้นะครับ ไปดูด้านหลังกันดีกว่า เข้ามาดูภายในครับ โอ้โห เรียกได้ว่าใหญ่โตอลังการถูกใจพ่อแม่พี่น้องแน่นอน floor plan ครับเรียบไปเลย พอแพลตฟอร์มเขานะครับ นี่ครับทำมาเพื่อเป็นทั้งรถไฟฟ้า เป็นทั้งรถ plug-in นะครับ แชร์กันไป ดังนั้นเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์ตรงนี้นะฮะหลังคา panoramic roof แผ่นใหญ่นะครับ เบาะนั่งนั่งสบาย เบาะเต็มเขาเรียกว่าบั้นท้ายเราเลย พนักพิงนะครับอยู่ในองศาที่โอ้โหเรียกว่า perfect นะครับใหญ่โตอลังการ ขอปิดประตูนิดนึง นั่นครับ เครื่องเสียงโซนี่นะครับมาเต็มนะฮะแอร์หลังมีนะครับ ยู เอส บี เอ ซี นะครับกระเป๋าจิงโจ้มาที่เสียบมือถือก็มีนะครับ มาดูครับที่วางแขนจัดเต็มครับ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถพับได้ในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มสัมภาระครับ มามาตรวจเช็คด้านหลังกันครับว่าใหญ่โตอลังการแค่ไหนนะครับ Power Tailgate มาครับ ออปชั่นไทยก็ต้องมีทำงานราบเรียบนะครับ โอ้โห คันนี้ใหญ่กว่าเยอะ สัมภาระท้ายจุใจแน่นอนครับนะครับ มี tray นะครับ ปิดกั้นนะครับ มีเก๊ะซ่อนนะครับเรียบร้อยเลย น่าใช้สุดๆ เหมือนเดิมครับ มารอลุ้นราคากันครับ แนะนำคันนี้เลยครับสำหรับคนที่อยากได้รถไฟฟ้า เอส ยู วี ที่เรียกว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ กับ OMODA C ไฟว์ EV นะฮะ หลายคนคงดูผม test drive ไปเรียบร้อยแล้วว่าตัวรถเนี่ยขับแล้วเป็นยังไงนะฮะ ตามไปดูได้ที่คลิปเก่านะครับ วันนี้เรามาดูนะครับความสวยงามของตัวรถนะฮะ เรียกได้ว่าอยากจะให้มาดูแล้วก็มาจัดกันเลยที่ Motor Expo นะครับ เพราะว่าแคมเปญเนี่ยดีมากๆนะฮะ ตัวรถนี่บอกได้เลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ขุมพลังครับมอเตอร์เดี่ยวนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าเกียร์ single speed นะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดสอง วินาทีนะครับ แบตเตอรี่ครับ หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว
ชาร์จเต็มวิ่งไกล ห้าร้อยห้า กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี
มาดูครับตัวรถนะครับ เรียกได้ว่าดีไซน์เนี่ยมีความสวยงามนะครับ กับ light bar ด้านหน้าที่เรียกว่าเต็มความกว้างของตัวรถนะฮะ จุดชาร์จนะครับจะอยู่ทางด้านหน้า นะครับกันชนหน้านะครับออกแบบได้เรียกว่าดูเรียบหรูนะครับ มีช่องดักอากาศนะครับ แล้วก็รวมไปถึงไฟ main เนี่ยจะอยู่ทางมุมซ้ายขวาของกันชน ไล่ต่อมานะครับ ไปดูกันต่อเลยนะฮะล้อแม็กซ์นะครับก็จะเป็น Aero Disc นะครับ เป็นลาย ห้า ก้านที่มี Aero Disc ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ต่อมานะครับก็ส่วนบนเนี่ยจะเป็นสีแบบ two-tone นะครับ เป็นสีดำนะฮะ มี roof rack นะครับ มีหลังคา panoramic roof นะครับ ด้านข้างออกแบบได้ดูsporty นะฮะ ส่วนนะครับด้านตรงชายของสะโพกนะฮะ จะมีเส้นสาย power line ที่ดูสวยงาม ตบท้ายด้วยนะครับ ด้านหลังนะฮะที่ออกแบบแล้ว ชวนให้นึกถึงนะครับรถสปอร์ตเรียกว่าอย่างนั้นเลยดีกว่านะครับ กับไฟท้ายเป็น light bar สวยๆนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ ซี ไฟว์ นะครับ เป็นสีแดง เรามาดูภายในของเจ้า OMODA C ไฟว์ นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ คนที่อยากได้นะครับ ผมมองเลยว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรอแล้วนะครับ รถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี คุณภาพดีๆ แบบนี้นะฮะ สวยงามมากๆเลย หน้าจอครับ เป็นจอกว้างเลยนะฮะ ต่อเนื่องกันนะครับ ทั้งจอ Center Screen แล้วก็จอคนขับนะครับ พวงมาลัยเป็นทรงสามก้านนะครับ ดูคุณดูนะครับในการเล่นการตกแต่งภายในนะครับ อันนี้เป็นสีกรมท่าด้วยนะครับ สวยงามมากนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงนะครับแผงคอนโซลนะครับใช้วัสดุสังเคราะห์ที่มี texture ที่ดูนะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ลายไม้นะครับเป็น pattern ลายไม้สังเคราะห์ที่สวยงาม ตรงนี้นะครับยังออกแบบเก๋ไก๋นะครับ มีกราฟิกนะครับมีภาษาจีนด้วยนะฮะตรงนี้นะครับถาดเปิดปิดได้สวยงามนะครับ มี wireless charger นะครับมีช่องวางแก้วนะครับ อันนี้ช่องเก็บของนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับช่องเก็บของอีกนะครับ ที่ซ่อนตัวอยู่ในตรง armrest ได้อย่างลงตัว ตัวเบาะครับสวยงามนะครับ เป็นทรง sport seat สี two-tone นะครับ สีน้ำเงินกรมท่าตัดกับสีเทานวลๆสวยงามจริง ๆ เป็นเบาะคู่หน้าที่เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ Panoramic Glass Roof แผ่นใหญ่ อลังการเลย ส่วนด้านท้ายนะครับ เรียกได้ว่าห้องโดยสารเนี่ยใหญ่โตอลังการนั่งสบายครับ อย่างที่ผมเคย test แล้ว Floor Plan นะครับเป็นแบบเรียบเลยนะฮะ วางเท้าสบายแน่นอน มีช่องแอร์หลัง ยู เอส บี A C นะครับ แล้วก็ที่วางแขนจัดเต็มมีที่วางแก้วนะครับ เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ครับ เพิ่มพื้นที่โดยสารแล้วก็เพิ่มพื้นที่สัมภาระเต็ม max เลย มาดูสัมภาระท้ายนะครับ จัดเต็มแน่นอนครับสำหรับเจ้า ซี ไฟว์ นะครับ OMODA ซี ไฟว์ ดูดิครับ โอ้โห สัมภาระท้ายนี่บอกได้เลยว่า จุใจ มาดูเจ้ายอดฮิตคันนี้นะครับของแบรนด์ครับ JAECOO หก EV นะฮะทำตลาดมี สอง รุ่นนะครับ long range ทั้งคู่เป็นแบบ two wheel drive และ four wheel drive ครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปจบที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ มาดูกัน detail เลยว่าตัวรถนี้น่าสนใจขนาดไหน One Box Design นะครับรูปทรงจะเป็นทรงกล่องเรขาคณิตง่ายๆ แต่ดูคลาสสิกเหลือเกินนะฮะ ด้านหน้าดูดุดันนะครับ ดูตันไปหมดเลยนะครับ ไฟหน้าพรางตัวอยู่ในส่วนนะครับของใต้ฝากระโปรง แล้วก็ไฟ ดี อาร์ แอล ที่ออกแบบเฉพาะนะครับ เป็นรูปทรงแบบวิศวกรรมนะฮะ รวมถึงตะแกรงตรงนี้นะฮะ เป็นลูกเล่นของเขาและสัญลักษณ์รูปตัว I ที่เป็นตรงกลางนะฮะ เป็นไฟ ดี อาร์ แอล เช่นกัน กันชนครับสังเกตครับพร้อมลุยทุกขณะนะครับ เป็นวัสดุนะครับ composite ที่แกร่งนะครับ พร้อมลุยทุกขณะนะฮะ สังเกตครับตัวรถเนี่ยจะมีoverhang ที่สั้นมากๆนะครับ เรียกได้ว่าโหพร้อมลุยจริงๆนะฮะ ด้านหน้าครับพร้อมมามุมไต่นะฮะ ยี่สิบแปด องศา ด้านหลังนะครับ สามสิบสอง องศา เรียกได้ว่าโอ้โหพร้อมลุยเลยนะฮะ ช่วงล่างหน้านะครับ MacPherson Strut หลังเป็นแบบ Multi-Link นะครับ ล้อแม็กครับ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่น Two Wheel Drive นะครับ ล้อจะเป็นลาย ห้า ก้านและเป็นสีแบบอารมณ์แบบกาไฟแบบนี้ สัญลักษณ์นะฮะ สังเกตง่ายๆจากล้อนั่นเองนะฮะ ล้อตรงนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นิ้ว Fender บึกบึน พร้อมลุยตามแบบฉบับสายลุยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ side guard แนวลุยบึกบึนนะฮะ ส่วนนะครับด้านบนนี้ก็จะดูเป็นทรงกล่องจริงๆ ดูดุดัน มีroof rack สีดำนะฮะ เสา B มีลาย graphic design นะครับ สวยงามนะครับ มี texture ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่เปิดประตูเป็นแบบนะครับ e-latch นะครับ ซ่อนตัวพรางตัวได้ ต่อมานะครับ ไล่ต่อมาอีกนะครับ ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังนี่บอกเลยว่ามันจะดูแล้วนะฮะ นี่แหละสไตล์รถลุยอย่างแท้จริงนะครับ รูปทรงเรียบง่าย ไฟท้ายครับเป็นรูปทรงที่เป็นโลกับตัวไฟ ดี อาร์ แอล ด้านหน้า เท่ๆสัญลักษณ์ JAECOO หก นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ หลายคนบอกว่า เฮ้ย นี่คืออะไร ไม่ใช่เก็บยางอะไรครับ เป็นที่เก็บของครับ เปิดไปเลย นี่ ใส่ของได้นะครับ พร้อมให้คุณไปปิกนิก ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือ JAECOO หก Two Wheel Drive Single Motor นะครับขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวแรงม้านะครับทำได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ครับ ความจุ หกสิบห้าจุดหกเก้า กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ วิ่งได้ไกล สี่ร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย สิบจุดห้า วินาที top speed หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การชาร์จนะครับ on board charger นะครับ Max เอ ซี อยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์นะครับ ส่วน Max ดี ซี อยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ สีขาวคันนี้นะครับ มาพร้อมกับรุ่น Long Range four Wheel Drive Dual Motor นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ขุมพลังครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ความจุแบตครับ หกสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็มหนึ่งครั้งวิ่งไกล สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย หกจุดห้า วินาที Top Speed เท่ากันครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง On Board Charger เท่ากันครับ Max เอ ซี อยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ Max ดี ซี อยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ครับ มาดูภายในของ JAECOO หก นะครับ สวยงามบึกบึนนะครับ สมกับเป็นรถลุยจริงๆ Front Console ครับ ออกแบบได้งดงามแล้วก็ดูดุดันนะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานเพียบเลย จอกลางครับ เป็นแบบ สิบห้าจุดหก นิ้วใหญ่โตอลังการ พร้อมระบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีนะครับ กราฟิกดูเข้าใจง่าย แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ JAECOO เองนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นทรงที่ผมมองแล้วเหมือนเป็นทรงแปดเหลี่ยม ไซส์กำลังดีนะครับ ขับถนัดมือมากๆเลยนะฮะ เท่มากๆนะครับ มีจอคนขับด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นแบบ floating นะครับ ดีไซน์แบบ floating console นะครับ เท่มาก แล้วก็มี wireless charger มีด้ามจับแบบสไตล์รถ off road ยู เอส บี A C นะครับ ที่วางแก้วผมชอบมากเลย เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมบึกบึนนะฮะ ตัวเบาะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ตัวหนังนี่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเบาะเย็นด้วยนะครับ มาดูภายในกันบ้างครับ ของด้านหลังนะฮะ เรียกได้ว่าจัดเต็มนั่งสบายนะครับ เบาะสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วก็มีแอร์หลัง แล้วก็มี ยู เอส บี Charger นะครับ แบบ เอ ซี มี Panoramic Roof นะครับ จัดเต็มครับ ด้านหลังนะครับ เปิดประตูนะครับปุ๊บ แหม มีโช้คนะครับ เปิดได้กว้างด้วยนะครับเอาให้สุด เอาให้สุดนะฮะ พื้นที่เก็บของมากมายนะครับ ตรงนี้สามารถนั่งได้ด้วยบึกบึนนะครับ มีช่องนะครับ ซ่อนเก็บของได้อีก โอ้โห จัดเต็มนะครับ ครั้งหน้าที่คุณจะไปแคมปิ้งต้องคันนี้ครับ แคมเปญสุดปังครับสำหรับคนที่ตัดสินใจจองรถนะครับ ภายในตั้งแต่นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงนะครับวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็ส่งมอบรถนะครับ รับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ รอลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ กับรถยนต์ OMODA C ไฟว์ นะครับโอ้โหจัดเต็มเลยนะฮะ ราคานะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งคันไปเลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังได้ลุ้นกันอีกครับสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่ง สลึงนะครับจำนวน สามสิบ รางวัล มูลค่า สามแสนเก้าหมื่น บาท ยังไม่จบครับ บัตรชาร์จรถไฟฟ้ามูลค่า สองพันห้าร้อย บาทจำนวน หนึ่งร้อย รางวัลมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท ยังไม่จบนะฮะสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อ JAECOO หก EV นะครับมีสิทธิ์ลุ้นซื้อชุดแต่งในราคาพิเศษนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับของมีจำนวนจำกัดและที่สำคัญที่สุดนะครับแคมเปญสำหรับคนที่สนใจซื้อ JAECOO หก EV นะฮะบอกเลยว่าจัดเต็มเพราะว่าได้รับส่วนลดได้รับของกำนัลทุกอย่างมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงเป็นซุปเปอร์ให้ได้อ่านกันนะครับในคลิป และต่อด้วยนะครับโปรโมชั่นสุดปังของ OMODA C ไฟว์ EV นะครับพร้อมกับข้อเสนอและสิทธิพิเศษรวมกันแล้วเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จัดหนักกว่าอีกนะครับรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับผมจะลงรายละเอียดให้ดูในคลิปเช่นกันครับไม่มีโปรไหนดีเท่าโปรนี้แล้วนะครับที่งาน Motor Expo นะครับสำหรับบูธนะครับ OMODA JAECOO นะครับสำหรับเจ้า ซี ไฟว์ แล้วก็ JAECOO หก นะครับ EV ทั้งสองคันนี้จัดเต็มเลยนะฮะรีบมาได้เลยครับ